สวัสดีครับ องอาจธนบุรีนะครับ วันนี้พามาดูเหรียญหลวงพ่อ เกลื่อน นะครับ วัดสอนะครับ รุ่นแรกนะครับ เนื้อทองเหลืองปี 2504 จังหวัดนครศรีธรรมราช เบื้องต้นด้านหน้านะเห็นครับมีเส้นคมๆวิ่งตรงนี้ ตรงนี้มีเส้นแตก พื้น ปั๊มนะครับเส้นทั้งพื้นเลยนะครับ คมชัดมากๆด้านหลัง เห็นไหมครับ ดูเส้นนะเห็นไหมครับ มีเส้นเลย ดูพื้นนะครับ คมๆตรงมุมยันเนี่ยครับจะเป็นเส้นแตกคมๆเป็นสามง่ามตามมุมยันนะครับ และเหรียญนะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองแข็งนะครับ ตัดตรงนี้จุดจ่ายเงินนะจะเป็นร่องอยู่ตรงนี้ 2-3 ร่องดูกันเลยนะครับ หาดูยากนะครับนะ จำหน้าหลวงพ่อแม่นเห็นไหมครับ ดูพื้นนั่นนี่นะครับ เห็นไหมครับ ตึงแน่น นี่เส้นแตกคมๆ โอเคนะด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ ดูพื้นเหรียญนะนี่นะครับ ดูพื้นเหรียญคมมากๆเห็นไหมครับ ตรงมุมยันเห็นไหม โอเคนะ เนี่ยครับมีเส้นแตกเป็นง่ามอยู่มุมยัน โอเคนะครับตัวตัด นี่นะครับตัดขาดเลย เป็นเนื้อทองเหลืองจะแข็งนะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้นะ โอเคนะครับ ฝั่งนี้ โอเคนะครับดูหน้าหลวงพ่ออีกรอบหนึ่ง นะครับคมชัดมากๆนะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากเพจร้านพระเครื่ององอาจธนบุรีด้วยนะครับสวัสดีครับ